ครับเราก็เอาผ้า
ครับ
ซับน้ำยาออกนะครับอย่างน้อยมีน้ำเปล่ามีความชื้นบ้าง ก็น่าจะดีกว่ามียาดัดตกค้างอยู่นะครับ ทีนี้พวกเราก็ เรียกว่าอะไรซ้อมก็ให้ซ้อม กระหุ่นลองซ้อมให้จบหัว
น่าจะจริงน่าจะจริงพี่ดัดรอบแรกเขาไม่ได้ล้าง
ครับ ครับ
มันไม่หยิก
ซ้อมให้จบหัว
แต่พอพี่ดัดรอบนี้เขาล้าง
ครับ
คนละล้าง
ไม่ทันได้เรียนรู้นะครับ ทีนี้ก็เป็นยาโกกนะยาโกกจะมีความ
คน
เขาจบจากเกตสยามเชียวนะ
เข้มข้นกว่า ครับ ครับ
ที่ว่าร้านแรกที่พี่ดัดอ่ะ
เขตสยอง
เออเขาแต่เขาเคยทำอยู่ร้านอะไรว่า แล้วเขาก็ไปเรียนแบบเพิ่มเติมเอาไปประกาศอ่ะ
นี่เราก็หยอดนะครับนี่คือตัวโกก
อันนี้หยอดซ้ำ
ครับหยอดตามรอยเป็นยาโกรกนะครับ
ครั้งที่แล้วเราก็ใช้ขวดนี้ใช่ไหม
ไม่ครับเป็นยาดัดครับ
ไม่ใช่ สีส้ม
สัก10 นาทีนะครับเพราะหลังจากครูละมือแล้วก็ดูเวลาให้หน่อย10 นาทีแล้วนะครับครูจะไปที่เตียงสระ แล้วแกะยางออก
อ๋อไปแกะแล้วเหรอ
ครับไปแกะตรงนั้นเอาหมุดออกแกะยางแต่ยังไม่คลายรอนนะครับยังไม่แกะแกนนะ จะหยอดซ้ำไปอีกครับ ทิ้งไว้อีก5 นาที ไม่ใช่ปัญหา
แต่ถ้าใครทำผมที่ร้านน่ะ
หน้าตายังสดใสอยู่
เราจะรู้
ตัดภาพมาที่เครื่องใน
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคครับ แกะแกนแกะยาง
อ๋อยังไม่ขยายผม
ยางนะครับ เพื่อให้มันอยู่สวยงามนะครับ
ผมผู้หญิงก็ทำเหมือนกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เหมือนกันครับขั้นตอนเดียวกันอยู่ที่วิธีการม้วน
นี่ได้เทคนิคใหม่
การเลือกผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วเก็บได้นานเหรอคะอาจารย์น้ำยาพวกนี้
อันนี้เหรอครับ มีวิธีเก็บครับ ผมจะเปิดแล้วเอาแลบปิดไว้แล้วปิดให้สนิท
ห้ามให้มันเข้าอากาศเข้า
ไม่ให้โดนในอากาศ แล้วก็ทิ้งเวลาสักครู่ครับไม่เป็นไร
นี่ที่เป็นที่
รายละเอียดมันเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า แกนเราก็ต้องล้างให้สะอาดเพราะอะไรมันมีทั้งน้ำยาดัด และไอเนี้ยตกค้างอยู่ในนี้เราเอาไปใช้อีกล้างไม่สะอาด ทำให้เพี้ยนได้งานออกมาเพี้ยนได้นะครับ กระดาษก็เช่นกันครับ เราสามารถเอากระดาษไปล้างให้สะอาด เมื่อก่อนกระดาษจะแผ่นใหญ่กว่านี้ ยังหาซื้อไม่เจอนะครับเขาก็เก็บไว้ใช้ได้อีก วิธีคือล้างกระดาษให้สะอาด เอาใส่ตะกร้าที่เป็นรูๆสองเสร็จแล้วก็เอาเน็ตคลุมผมที่เป็นตะข่ายเล็กๆคลุมไว้ แล้วเอาไดร์เป่าครับ ไอ้นี่เปียกๆจะแห้งฟูขึ้นมาใช้ได้ใหม่หมด ประหยัดอีกครับประหยัดครับ ก็ได้อยู่นะ เราไม่ต้องการหยิกอะไรมากมาย
อันนี้ก็อันนั้นแล้ว ปล่อยแห้ง
เห็นไหม
หรือว่าปล่อยแห้ง
ใช่ เลย โอเคเลย ทีนี้เราก็เอาผ้าออก ก็จะอาจมีการตัดแต่งอีกสักเล็กน้อยนะครับ เราดูทรงกัน ได้เอามาเลย ตอนนี้ใช้หมดแล้ว อันดับแรกดูนะครับ เราก็ซับครับ ซับน้ำที่ผม เนาะ ให้แห้งหมาดจะได้ไม่ย้อยนะครับ
กลับแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ดัดผม กำลังมา
นี่ พับแบบนี้
ได้กี่ทรงวันเนี้ย
วันนี้ได้ทรงเดียวค่ะเกือบตาย
ทรงสวยงามใช่ไหม
นี่จึ๊บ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  ให้หยิบมา ดึงครับนี่ดึงมาทางนี้นะ แหวกออกนะครับแล้วปิดนี้อย่างตึงครับ
อืม
โอ้ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยครับลูกครับ
ตั้งตั้งขึ้นวะ
ขึ้น
เออ
กำลังสวยเลยเนาะ
ผมตอนแรกมันเบนๆไง มันขึ้น
กำลังสวยเลย บอกให้ไอ้ข้าวดัดใหม่สิ
อืม
คิดหัวเรา
อืม
ฟองมัน ตัดอีกใช่ไหม
ครับพี่
เดี๋ยวหายใจเข้าไป เหมือนพระเอกหนังไทยสมัยก่อน
อืม
เรื่องไงพี่
พวก พวกเดี๋ยว พวกดารารุ่นเก่าๆอ่ะนึกชื่อดาราบ่ออกแต่เหมือน
อาจารย์ สมบัติเมธานีเหรอคะ
อืม
ไอ้ย่ามแดงป่ะ
เออรุ่นเดี๋ยวสมบัตินี่ยังไม่ทรงอย่างนี้ใครมั่งวะ
รุ่นนั้นสรพงษ์เป็นบ้าไง เหมือนสรพงษ์ไอ้ดูเขานี่แหละ
เออใช่
เนี่ยจมูกกับสรเพิ่ม
ใช่ใช่
volume hairspray
วอลลุ่ม
volume ยกโคนผม ไหน
โดนพัดลม
ผมสากขึ้นมาเลยทีเดียว
อะไรบำรุง
วอลลุ่ม
อ๋อ
เพื่อสร้าง texture ให้กับผม
อืม
texture แปลว่าอะไรพี่
<laughs> ก็ถามพี่อีกอะ
ถามกันทั้งห้องแล้วตอนนี้
พี่อัดงง ใช่ไหมพี่อัดงงนะ จับดูสิฉีดแล้วมันเป็นยังไง เห็นไหม
อ๋อใช้หวีใหญ่ไม่ใช่หวีห่าง
เดี๋ยว
อ๋อมันจะมีเดี๋ยวนะลองที่เหมือนสเปรย์ไหม
อาจารย์
อืม
นี่ไงเท่เลย
ยีให้แบบยุ่งๆอะเนาะ
เนี่ยอย่างนี้เลยอาจารย์
คือว่า
เขายีให้ยุ่งอะ
ยกทรงผม
ทำให้ผมมันตั้ง
ใช่ให้มันยุ่งๆเข้าไว้
โอ้โห ยุ่งยุ่งคักคัก ยุ่งเหมือนยุงตีกันหน้าผากเขาลาดชัน
อืม
ใช่ป่ะ
ตลิ่งชัน
หน้าผากเขาลาดชัน
เอาละ
แค่นี้ก็